เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2561 มหาเถรสมาคม ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยเรื่องความร่วมมือดำเนินโครงการวัดประชา รัฐสร้างสุข ระดับประเทศ พัฒนาตามแนวทาง 5 ส ทำให้พระสงฆ์มีสุขภาพแข็งแรง ทำให้วัดมีความมั่นคง ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการ มหาเถรสมาคม มุ่งหมายให้วัดเป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้ประชาชนหันเข้าวัดกันมากขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้วัดได้พัฒนาด้านศักยภาพและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่ร่มเย็น และนำไปสู่สังคมที่ดีมีคุณภาพ วัดธัญผล ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้ดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกา เทศบาลตำบลลำลูกกา โรงเรียนวัดธัญผล บริษัทโคกุเคมิคอนจำกัด บริษัท SCS Fabrication จำกัด บริษัทภูมิสยามซัพพลายจำกัด บริษัทอันดามันซินสกรีนแอนด์แอดเวอร์ไทซิ่งจำกัด และประชาชนในเขตชุมชน หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 17 และหมู่ 18 โดยทุกภาคส่วน ภาคีเครือข่าย พัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งการจัดสิ่งแวดล้อมและเอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิดการเชื่อมโยง และสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน หรือเรียกว่าบวร ตามหลักแนวทางของโครงการ มีหลักเกณฑ์ดังนี้ หมวดที่ 1 ประสิทธิภาพการดำเนินโครงการ การแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการมีการจัดประชุม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม การประกาศนโยบาย มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือ โครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วน และภาคีเครือข่ายต่างๆ อย่างชัดเจน มีการอบรมความรู้เรื่อง 5 ส และมาต่อยอดถ่ายทอดเป็นกระบวนการในระดับวัด เพื่อให้พระสงฆ์และประชาชนได้เข้าใจในการดำเนินงาน การสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่ คณะกรรมการโครงการได้ลงสำรวจพื้นที่ 9 แห่งภายในวัด และร่วมจัดทำแผนพัฒนา วางแผนการดำเนินการ วิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย กำหนดแผนการพัฒนา ปรับปรุงพื้นที่ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการ ร่วมกันในการจัดการแผนงาน และปรับปรุงพื้นที่ก่อนการดำเนินงาน ในการสะท้อนปัญหาในแต่ละพื้นที่ และมีการแบ่งหน้าที่ในการดำเนินงานการลงมือปฏิบัติ วัดธัญผล ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อพัฒนาวัดตามแผนงานที่วางไว้ในพื้นที่ 9 แห่ง และมีกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาวัดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ตลอดจนมีการสรุปผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการร่วมกันในการประชุม สรุปผลการดำเนินงาน กิจกรรม 5 ส เพื่อพัฒนาต่อยอดขั้นต่อไป หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ 9 แห่งภายในวัด แห่งที่ 1 การจัดทำป้ายชื่อวัดได้มาตรฐาน บริเวณหน้าวัดมีความสะอาด มีผังวัดเพื่อแสดง อาคารเสนาสนะต่างๆ รวมถึงมีป้ายบ่งชี้บอกทิศทางไปยังสถานที่สำคัญของวัด แห่งที่ 2 มีลานจอดรถที่มีความสะดวก สะอาด สัปปายะ และเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการกำหนดป้ายจราจร สัญลักษณ์จราจร เพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีการกำหนดเส้นกำกับพื้นที่จอดรถไว้อย่างชัดเจนทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และที่จอดรถคนพิการรวมถึงแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืนแห่งที่ 3 การบริหารคลังพัสดุสงฆ์มีการบริหารคลังพัสดุสงฆ์อย่างเป็นระบบในการอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานเช่นมีป้ายแสดงระเบียบในการปฏิบัติในการยืมและคืนของและป้ายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนมีแผนผังระบุตำแหน่งชั้นวางสิ่งของจัดเป็นระเบียบและมีการวางสิ่งของไว้เป็นระเบียบตรงตามหมวดหมู่ตลอดจนมีป้ายกำกับสิ่งของมีการจัดระบบเบิกจ่ายอย่างเป็นระบบ
นี่คือป้ายกฎระเบียบในการยืมของของวัดธัญญผลที่ได้จัดทำเอาไว้
แห่งที่ 4 มีการจัดการด้านห้องน้ำวัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานมีการแยกห้องน้ำประเภทพระสงฆ์ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ชัดเจนรวมถึงมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดเป็นประจำตลอดจนถึงมีการรณรงค์ประหยัดน้ำประหยัดไฟในพื้นที่แห่งที่ 5 มีการจัดการขยะที่เป็นระบบในการติดตั้งถังขยะไว้ทั่วบริเวณวัดตลอดจนมีระบบคัดแยกขยะครบวงจรอย่างเหมาะสมมีการคัดแยกขยะประเภทอันตรายประเภทขยะเปียกขยะแห้งและขยะรีไซเคิลเพื่อลดปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นกับชุมชนได้อย่างดียิ่งแห่งที่ 6 มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมของวัดให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์จัดทำสวนหย่อมในพื้นที่ต่างๆอย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดความร่มเย็นร่มรื่นเป็นรมณียสถานรวมถึงมีการติดตั้งกล้องวงจรตามพื้นที่ต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่และให้พื้นที่ของวัดเป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธเป็นการส่งเสริมสังคมอุดมปัญญาแห่งที่ 7 มีการจัดการระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอวางมาตรการการป้องกันอัคคีภัยมีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ในพื้นที่ต่างๆอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่รวมถึงการจัดให้มีการอบรมการใช้งานให้กับพระสงฆ์ภายในวัดแห่งที่ 8 มีการจัดการห้องครัวให้เป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อยมีการจัดเก็บอุปกรณ์ให้เป็นหมวดหมู่รวมถึงมีพื้นที่ซักล้างที่พร้อมใช้งานไม่ให้มีคราบเศษอาหารแห่งที่ 9 มีการจัดเสนาสนะต่างๆในวัดให้เป็นระเบียบความสะอาดเรียบร้อยมีป้ายบอกอาคารเสนาสนะต่างๆไว้ชัดเจนรวมถึงมีระเบียบปฏิบัติและผู้รับผิดชอบแต่ละพื้นที่อย่างชัดเจนหมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อมภายในวัด 3.1 การพัฒนาระบบสื่อสารและพัฒนาข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์มีการจัดทำฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์เพื่อคัดกรองโรคและส่งต่อในการรักษาพร้อมทั้งจัดทำประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของพระสงฆ์ 3.2 มีการจัดการเรื่องตู้ยาสามัญประจำวัดเวชภัณฑ์หรือพยาบาลเบื้องต้นภายในวัดมีการดำเนินการที่พร้อมใช้งานและเจ้าหน้าที่อสม.มาให้คำแนะนำและบริการดูแลสุขภาพเป็นประจำเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนที่มาทำกิจกรรมภายในวัด 3.3 มีการตรวจสุขภาพประจำปีของพระสงฆ์สามเณรและผู้อาศัยภายในวัดเพื่อคัดกรองโรคและส่งต่อในการรักษา 3.4 มีการส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ มีการติดตั้งป้ายรณรงค์ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข สุรา บุหรี่ อีกทั้งยังส่งเสริมให้พื้นที่วัดเป็นสถานที่ส่งเสริมกิจกรรมสำหรับประชาชน เช่น สนามเด็กเล่นภายในวัด รวมทั้งมีการจัดตั้งจุดคัดกรองโรคโควิด-19 ให้กับผู้มาร่วมงานภายในวัด บริการจุดเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย หมวดที่ 4 มีการจัดการทรัพยากร วัฒนธรรม และพุทธศิลปกรรม ทางวัดได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสงกรานต์ วันลอยกระทง เป็นต้น หมวดที่ 5 การจัดการพื้นที่จิตใจและปัญญา 5.1 มีการจัดกิจกรรมทำวัตร มีการจัดกิจกรรมให้พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาประจำวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา 5.2 การพัฒนากิจกรรม และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยคุณธรรมจริยธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนา เช่น การอบรมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน การจัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศล และจัดกิจกรรมศึกษาการเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนา 5.3 การส่งเสริมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน วัดธัญญผลได้จัดเสนาสนะสถานที่ไว้อย่างเฉพาะเหมาะสมสำหรับการกรรมฐานโดยตรง โดยมีการส่งเสริมให้มีการปฏิบัติธรรม โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เป็นจุดกำเนิดให้มีการพัฒนาของวัด ในการทำให้วัดเป็นรมณียสถานที่สร้างความสุขทางกายภาพ และเป็นพื้นที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของชุมชน ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันระหว่างวัด ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ ตลอดทั้งองค์กรเอกชนในภาคส่วนต่างๆ อันจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติมีความมั่นคง ประชาชนมีความมั่งคั่ง ทุกภาคส่วนมีความยั่งยืนสืบไป